พรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาย้ำนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งสสร 3 เพราะว่าเป็นการซื้อเวลาของรัฐบาลค่ะพร้อมระบุค่ะว่าหากจะมีการพิจารณาแก้เพียง2ประเด็นก็จะไม่ร่วมด้วย นายปลอดประสบสุรสวดีรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการที่รัฐบาลจะประชุมเพื่อขอความคิดเห็นทุกฝ่ายในการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร 3 ว่าตนไม่เห็นด้วยเพราะในเบื้องต้นควรแก้ไขตามข้อสรุปของคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปการเมืองและการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 6 ประเด็นก่อนไม่ใช่จะใช้ช่องว่างของกฎหมายมาตั้งสสร 3 เพื่อยื้อเวลาและหากรัฐบาลจะพิจารณาแก้ไขเพียง2ประเด็นพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ร่วมด้วย
อะไรที่มันจำเป็นนะฮะทำก่อนก็ทำก่อนคือ6ประเด็นนี้นะฮะถามว่าทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อปลดล็อกนะฮะให้ประชาชนเนี่ยเขาได้มีสิทธิ์นะมีเสียงนะฮะในการเลือกผู้แทนเลือกสภาเลือกรัฐบาลใหม่อีกครั้งหนึ่งและเมื่อมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็ค่อยแก้ทั้งฉบับจะได้มีเวลาแล้วก็ให้ประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับณวันนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากนะฮะมาตรา291นะครับก็ไปโหวตกันนะครับ แล้วก็ตั้งคณะทำงานเล็กๆมาเขียนนะครับแล้วก็เข้าอีกทีนึงนะครับมาตรา2มาตรา3นะฮะก็จบไปเลยนะฮะไม่ใช่ใช้291นะเพื่อไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อแก้ให้มีสสร3มันเรื่องอะไรกันนะฮะแล้วผมอ่านดูแล้วสสร3เนี่ยก็เอาไอ้คนเดิมนะฮะ นักเขียนรัฐธรรมนูญอาชีพนะฮะปี40 50มามันเรื่องราวอะไรกันนะคนพวกนี้นะครับต้องไปอยู่บ้านแล้วนะครับไม่ควรจะมาวุ่นวายอะไรอีกต่อไปแล้วนะฮะเพราะนั้นก็ อย่าซื้อเวลาเลยใครเขาอ่านออกนะครับเอากันแค่นี้นะฮะ เอา6ประเด็นเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าจะเอาแค่2ประเด็นก็ไม่เอานะฮะแล้วเราเองเนี่ยนะฮะก็จะไม่แตกแถวนะฮะเอาแค่6ประเด็นไม่เพิ่มไม่ลด นะครับแต่ว่าถ้าจะฝืนเอา2ประเด็นไม่ประชุมด้วยนะบอกกันเท่าไหร่
เช่นเดียวกับนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งสสร 3 เนื่องจากมองว่าสสและสวซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนสามารถแก้ได้แต่โดยส่วนตัวนั้นเข้าใจว่าสสในรัฐบาลชุดนี้และสวบางส่วนเกิดมาจากรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 จึงไม่อยากแก้และต้องการยื้อเวลาด้วยการตั้งสสร 3
ไม่ใช่ประชาชนได้มอบอำนาจ ให้สสในสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง 480 คนมา แก้ไขปัญหากฎหมายได้อยู่แล้วสวก็เหมือนกัน นะครับแต่ที่ผมเห็นว่าที่มาเรียกร้องสสร 3เพื่อเป็นการซื้อเวลา และโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์กับสวบางส่วน ที่เกิดขึ้นโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้กำเนิดเหมือนกับลูกในไส้ เพราะฉะนั้นถ้าลูกทั้งสองคนคือลูกประชาธิปัตย์กับลูกสว40 คนที่มาจากการสรรหา ไปแก้แม่ตัวเองก็คือลูกอกตัญญูหรือไม่ก็เรียกว่าลูกเนรคุณ
ทั้งนี้ในวันพรุ่งนี้จะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านและวิปวุฒิสภาเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อสรุปจากการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่ 16 และ 17 กันยายนที่ผ่านมารวมไปถึงการพิจารณาเพื่อเลือกตั้งสสร 3 ด้วย